เรามาจัดโครงการ ไก่ต้มไหว้เจ้า 189 บาท ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับ 4 ห้างสำคัญ คือแมคโครโลตัสบิ๊กซีแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ขายไก่ต้มไหว้เจ้าตัวละ 189 บาท กระทรวงพาณิชย์ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั้งหมด ควบคุมราคาไว้ได้ไม่ขึ้น นะครับและบางหมวดที่ขึ้นไปก็เริ่มส่งแล้วก็ลดลงมา รวมทั้งเนื้อหมูด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตที่จะเรียน อีกอันนึงที่ผมมาวันนี้ก็คือว่า เรามาจัดโครงการ ไก่ต้มไหว้เจ้า 189 บาท ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับ 4 ห้างสำคัญ คือแมคโครโลตัสบิ๊กซีแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่ก็เป็นบิ๊กซีก็ขายไก่ต้มไหว้เจ้าตัวละ 189 บาท ขนาดน้ำหนัก104 1.4 ถึง 1.7 กิโล นะครับไม่เกินนี้ก็ อยู่ในราคาที่มาตรฐานที่อยู่ข้างหน้าผมจะ ผลิตประมาณ 100,000 ตัว ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่พอก็จะผลิตเพิ่ม ทั้งหมดนี้ก็จะกระจายขายอยู่ในสาขาทั่วประเทศ700เพราะนั้นถ้ามาดูราคาที่3ห้างนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าต่อไปเนี่ยราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันจะไปทางไหนยังไงจะขึ้นหรือจะลงนะครับเหมือนกับราคาน้ำมัน ที่เราก็ต้องดูจากปตท.หรือว่าบางจาก นะครับถ้าไปดูจากเชลเอสโซอะไรอย่างนั้นเนี่ยมันดูไม่ได้เพราะว่าอันนั้น ก็ไม่ใช่ตัว ที่จะกำกับราคาชี้นำเพราะว่าดูปตท.ถ้าปตท.ลง ยี่ห้ออื่นก็จะลงตามถ้าปตท.ขึ้นยี่ห้ออื่นก็จะขึ้นตามตลาดก็จะสูงตามราคาน้ำมันอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ที่3ห้างนี้จะเป็นตัวชี้วัดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจึงมาดูที่นี่วันนี้เนี่ยสินค้าทุกหมวดที่กำกับไว้ก็ยังเป็นไปตามข้อตกลง กับ3ห้างนะครับ นั่นก็คือ1หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ไม่ขึ้น แล้วก็ทั่วประเทศก็จะไม่ขึ้นอันนี้คุยกับผู้ผลิตทั้งหมดแล้ว หมวดที่2ซอสปรุงรสก็ไม่ขึ้นที่นี่กลับลดเลยซ้ำนะครับ แล้วก็หมวดที่3ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป